ดราม่าบัวขาวปะทะนักสู้จีน โดนเข่าทีเดียวถึงกับร้องขอเปลี่ยนกฎกลางเวที กลายเป็นเหตุโกลาหลกลางสังเวียนมวย ในศึกที่ยอดนักชกดังจากไทย บัวขาวบัญชาเมฆ ได้ขึ้นต่อยกับหวังเหยียนหลง นักสู้จีนที่เมืองกวางโจวประเทศจีน ซึ่งเริ่มต้นมาทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย แต่หลังจากชกไปได้ไม่นานก็เกิดความวุ่นวายขึ้น โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เพจบัวขาวบัญชาเมฆได้แชร์คลิปการชกพร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชี้แจงว่าเกิดเหตุการณ์โกลาหลขึ้น ในช่วงการแข่งขันชกมวย กติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ เค วัน ระหว่างบัวขาวกับหวังเหลียนหลง ท่ามกลางผู้ชมในสนามเต็มความจุ ห้าพัน คน ค่าบัตรเข้าชม ringside รวม สี่หมื่นเก้าพัน บาท และถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศจีน เหตุการณ์นั้นเริ่มแรกจากการเปิดตัวบัวขาวและหวังเหลียนหลง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย การชกเริ่มยกที่หนึ่ง หวังเหลียนหลงหมุนตัวถีบกระจับบัวขาวไปสี่ครั้งภายในหนึ่งนาที ซึ่งกรรมการไม่มีท่าทีห้ามปรามแต่อย่างใด ช่วงหลังบัวขาวจับทางได้ จึงทำให้อีกฝ่ายเตะกระจับไม่สำเร็จ จนในช่วงกลางยกที่หนึ่ง บัวขาวแทงเข่าไปหนึ่งครั้ง ซึ่งหวังเหลียนหลงได้เดินเข้ามุมเวที พร้อมฟ้องกรรมการว่าห้ามตีเข่า และบอกกรรมการว่าให้ไปห้ามบัวขาวแทงเข่า กรรมการจึงปลอบหวังเหลียนหลงว่า เดี๋ยวจะไปบอกบัวขาวว่าไม่ให้ตีเข่า ถ้าจำกันได้ในสมัย เค วัน เมื่อสิบกว่าปีก่อน ก็มีการปรับกติกาให้แทงทีเดียวมาแล้ว เพราะบัวขาวนี่แหละ จากนั้นกรรมการได้เดินมาหาบัวขาวและทีมงาน ว่าไม่แทงเข่าได้ไหม เถียงกันอยู่พักหนึ่งท่ามกลางเสียงโห่ร้องของแฟนมวยชาวจีนที่เชียร์บัวขาว กรรมการเดินมาบอกอีกว่า ต่อยกับเตะได้ไหมเอาเท่านี้ ต่อยให้จบๆไป ซึ่งทีมงานบัวขาวยืนกรานว่าไม่ได้ เราเซ็นสัญญาว่ามาต่อยคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ เค วัน กรรมการจึงเดินไปและมาต่อรองอีกที ว่าต่อยอีกยกเดียวแล้วพอ ในจุดนี้ทางทีมงานรู้แก่ว่าถ้าบัวขาวน็อกเขาไม่ได้ จะให้บัวขาวแพ้แน่ๆ เราจึงไม่ยอม แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบง่ายๆ มีทางรายการเสนอมาว่าให้บัวขาวต่อยกติกามวยสากลไหม บัวขาวที่ในตอนนั้นบอกว่าเอาก็ได้ ส่วนหวังเหลียนหลงบอกไม่เอา แต่เรื่องราวดังกล่าวยังตกลงกันไม่ได้ บัวขาวจึงเรียกเทรนเนอร์มาเตะเป้าให้แฟนมวยทั้งสนามดู ท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจดังก้องสนาม ต่อมาหวังเหลียนหลงก็ได้คว้าไมค์จากผู้ประกาศมาพูดว่า เอางี้บัวขาวมาต่อย เอ็ม เอ็ม เอ กับเขาไหม แต่ เอ็ม เอ็ม เอ แบบไม่มีเข่ากับศอก ทีมงานบัวขาวบอกว่าได้ แต่กติกานี้บัวขาวต่อยที่ หนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เขาจึงเถียงกันอยู่สักพักใหญ่ พร้อมกันนั้น ปิ่นเพชรบัญชาเมฆได้กระโดดลงไปบนเวที พร้อมบอกว่า เอ็ม เอ็ม เอ ต่อยกับผมก็ได้ แต่หวังเหลียนหลงไม่ยอมอีก ต่อมากรรมการได้เดินมาชูมือให้เสมอ จึงเกิดเหตุการณ์เถียงกันอีกครั้ง ทางทีมงานบัวขาวประท้วงว่ายังไม่รวมคะแนน มาตัดสินอย่างนี้ได้อย่างไร ทำให้แฟนมวยในสนามโห่ร้องเชียร์บัวขาวกึกก้องสนาม กดดันทำให้กรรมการเดินหนีไป ความวุ่นวายผ่านไปได้ชั่วโมงกว่าๆ ผู้ประกาศได้ยุติยกเลิกการแข่งขัน ทางนี้ทางเพจก็ได้ขอบคุณแฟนมวยชาวจีนทั้งสนามที่รักบัวขาว ให้กำลังใจและปกป้องบัวขาว พร้อมยืนยันว่าครั้งนี้ไม่มีพลาด ได้รับค่าตัวครบตั้งแต่ก่อนต่อยแล้ว